สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคย
กับคู่หูทนายป่วยนะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็มีเรื่องจะมา เล่าประสบการณ์ให้ฟังมีแฟนเพจ
อ่า
Facebook และใน YouTube ก็สอบถามมันมาในกรณีที่ว่ามีเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับน้องทนาย
เค้กครับผม
ในกรณีที่ว่าตัวสามีเนี่ย
อ่า
ไปทำงาน บังเอิญว่าแอบจิกเงินนายจ้างออกมา
อ่า
เพราะว่าทางด้านครอบครัวเนี่ยมีปัญหาสภาพคล่องทางด้านการเงิน ส่วน
อืม
ภรรยาเนี่ยป่วย
ภรรยา
ก็เลยเนี่ยเอาเงินออกมาทีนี้พอตำรวจจับเนี่ยก็อ้างว่าที่กระทำไปดังกล่าวเนี่ยกระทำด้วยความจำเป็นเพราะว่าต้องเอาเงินมารักษาครอบครัว
อ่า
ทีนี้เมื่อนำเงินมารักษาครอบครัวเนี่ยถามว่าในกรณีทางแพ่งเนี่ย ตัวสามีตัวภรรยาเนี่ยต้องรับผิดร่วมกันหรือไม่ครับน้องทนาย
อ่า อ่า ก็คือในกรณีตามเรื่องก็คือเขาถือว่าเราพูดกฎหมายแบบ พูดผัวกับเมีย
อืม
จดทะเบียนสมรสโดยการทำนิติกรรมทั่วไปเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นหนี้ร่วม
อืม
เป็นหนี้ร่วมก็คือทั้งผัวทั้งเมียเนี่ย ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ก็คือเป็นเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายดูแลครอบครัว
อืม
ใช้จ่ายชีวิตประจำวันหรือรักษาโรคก็คือมาดูแลครอบครัวของเราเอง
อืม อืม
เช่นนี้นะครับ ถือว่าเป็น หนี้ร่วมและต้องรับผิดชอบ
อืม
แต่ในคดีนี้นะฮะ ไม่ได้เริ่มจากการทำนิติกรรม การที่ว่าไปยักยอกเงินคนอื่น เงินนายจ้างมา หรือทำความผิดอาญามา
อืม
โดยฝ่ายสามีหรือฝ่ายผัวเนี่ยเป็นคนทำผิดฝ่ายเดียวเนี่ย
อืม
เช่นนี้ฝ่ายภรรยาไม่รู้เห็นต่อให้ภรรยาจ่ายเงินก็ตามเนี่ย
อืม
คนที่รับผิดก็คือสามีผัวคนเดียว
อืม
ภรรยาไม่ถือว่าเป็นหนี้ร่วมกัน
อืม
แต่ทีนี้เมื่อ สามีเนี่ยโดนจับแล้วอ้างว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน
อืม
เพื่อให้ตัวเองลดโทษหลุดพ้นความผิดอะไรก็ตามเนี่ย
อืม อืม
ว่าภรรยาเนี่ย
เจ็บป่วย
จำเป็นต้องเจ็บป่วยต้องใช้เงิน
อืม อืม
แบบนี้อ้างไม่ได้ครับยังถือว่าไกลภยันตรายยังมาไม่ใกล้จะถึงอ่ะคือยังไกลอยู่
เพราะอะไรครับ ก็คือหมายความว่าการไปเอาเงินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพยันตรายที่ก็จะถึง
อันตรายอัน
เลยไม่สามารถที่จะอ้างจำเป็นได้อืม
ครับผมทีนี้ก็คือฝากไว้ด้วยบางคนอาจจะคิดว่าแบบกระต่ายตื่นตูมบางทีเอ้ยทำยังไงดี ผัวเราทำแบบนี้ปุ๊บเราต้องรับผิดชอบหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นหนี้ร่วมกันไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
ก็คือเราดูที่คนทำผิด
อืม
แต่ถ้าเกิด สามีภรรยาเนี่ยรู้เห็นร่วมกันเนี่ย
อืม
โดยการร่วมกระทำความผิดแบบนี้ก็ถือว่า ทำความผิดร่วมกันแต่จะไม่ใช้คำว่าหนี้ร่วม
อืมก็คือตัวการร่วมกัน อืม
ไงก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
Subscribe
ให้กับพวกเรา
คู่ทนายป่วยด้วยครับ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ